นะประโยชน์นี่มันเป็นหยัง บ่ปลูกแนวเดียวได้เจียบ ปลูกอันนั้นปลูกอันนี้เนี่ยปลูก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 ไปบัด ถ้าเป็นเกษตรมันต้องเป็นจังซี่
บักทั่วบ่นี่จ้ะ
บักตัวนี่กระซ้ายดำเธอเข้าใจบ่นี่
กระซ้ายดำเอาไปที่ไหน
นี่แหละเขาเอิ้นว่าเป็นโสมไทยเนี่ยกระซ้ายดำกระซ้ายขาวเป็นยาเอกของประเทศไทยเดียวนี้
อืม
เด้อให้เข้าใจ
จ้ะ
นี่คันแม่ที่เอาไป ต้มน้ำเอาเอาอันนี้ใส่น้ำก็ได้
จะไม่ให้เรากินหลายไตเราทำงานหนัก
ใช่ล่ะ บ่แม่น ให้มันกินเอาเอายาเอายางละหลายเธอเข้าใจบ่ ยาเอายางละหลาย เอายางละหัวสองหัวนั่นฝานฝานใส่กันต้ม
โอ้แต่ว่า
ต้ม
ไอ้อย่างก่อนที่ว่ามันแก้โควิดน่ะกระชายนี่วะ
นี่ล่ะ
หรือว่าขิง
อันเดียวกันเจี๊ยบ ภาษาบ้านเฮาคือเอิ้นกะซะอันขิง
แม่นบ่จ้ะ
นี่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  ดีดีนี่คู่มือนี่คือเอิ้นโสมไทยนี่เธอเข้าใจบ่นี่
จ้ะ
นี่นี่ล่ะเขาเอิ้นยาเอกนี่ นี่
กระชายบ่นี่
นี่ล่ะกระชายขาว
อ๋อ เอาไปต้ม
นี่กระชายขาว นั่นกระชายดำ
อะไรกระชายดำ
ดูใบตันๆน่ะ
นี่เหรอ
เออ
อันนี้อย่างนี้
แปะตำปึ้งตัวนี้ยากินกับลาบเขา
มันมันมันเป็นสมุนไพรหมดเลยดินี่
แม่นละเบิดแม่นสมุนไพรเบิดละเจี๊ยบ
เพราะว่าเจี๊ยบอยู่อั่นระยองเจี๊ยบปลูกไว้หมดเลยมันกินกับลาบกับปน
ขันเจี๊ยบหูจักว่ายาเนี่ยเจี๊ยบที่หูจักว่าลูกตาเนี่ยละอันเช็ดยาไว้เบิดนี่
จ้า
เธอจับเจอหันเคลื่อนพักคาดน่ะ ตัวนั้น
อันนี้มันไปกินกับ
ตัวบอกเรื่องยาเนี่ยเคลื่อนพักคาดน่ะ
จ้าอันนี้ก็แม่นบ่นี่
นั่นแหละพักคาด
อ๋อนึกว่าเป็น
นี่เอาเอาเสียมด้านเอาน้ำน่ะนะนั่นกระไส้ดำน่ะดึงออกดึงออกกันนะ เออเอาเสียมเอาเสียมเอาเสียม เสียม เอออันตัวนั่นน่ะคือเอิ้นกระไส้ดำ เอาออกเลยอย่าไปคิดว่ามันสิตาย ว้ายกูปลูกไว้กูเอาไปส่งผู้โสคนที่เดียวเนี่ยผู้โสได้เอามาให้ผู้โสบันพุทธคุณ
ผู้ใดผู้โสจ้ะ
อันนี้ก็ขาด นั่นล่ะเกินกระไส้ดำนั่น เอาละเอาไว้นี่ละ เอาแต่ตัวนั้นให้แต่ตัวนั้น ให้แต่ตัวนี้นี่นี่
อะไรนะ
นี่เขาเอิ้นกระไส้ดำลูก
อันนี้ก็ให้เหรอ
เออ เอาไปปลูกเลย
มันคือออกลายค่ะ
ว้ายบ่ปลูกมันจะเคลียร์ นั่นล่ะตัวยาแท้ๆนั่นกระไส้ดำ นี่เอาเอากระไส้ขาวบัน เจี๊ยบ นี่ จะคุยได้ผู้ปลูกบ่ขึ้นบ่ขึ้นได้เจี๊ยบ
เทียบเลย
ผู้ ผู้โสปลูกบ่ขึ้นเธอเข้าใจบ่เฮาปลูกนี่เอาให้ผู้โสพุ่นเด้
คนจะปลูกขึ้นว่างไว้ซึ้งก็ขึ้น
เนี่ยนะ อย่าเกิดว่ามันสิ
มันคือไม่ขึ้น
อย่าเกิดว่าหลวงพ่อที่แพง มันเป็นเงามาแต่โดนแล้วเจี๊ยบ เป็นเงามาแต่โดนแล้ว เออเออเอาใหญ่ๆเอาหลายๆเอาหลายๆเอาอีกเอาอีก
เฮ้ โอ้ยพอแล้วมามันบ่ขึ้นจังซี่เอาใหม่ดอกแล้วจะสิบ่ได้มา <laughs> สิบ่ได้มาหา
เออเอาโลด แต่ว่าเอาใส่ถุงใส่ถุงเขาว่าหมองมันเป็นยาอีหลีอยู่หากมันแต่ว่านี่เขากินได้เลย แบ่งไปกินได้เลยใส่ละผักบัวคือว่าเอาดอกผักบัว ลกเอาไปนี่
บ่มันบ่ขึ้น
ลกอันนี้ก็ได้ อย่าคิดว่าคุณสิแพง มันบ่อึดบ่อยากเจี๊ยบผู้ผู้อื่นเอาอีกเอาเบิดนี่
ของหลวงพี่ก็
เอาเบิดเลยให้เบิดเลย เออให้เบิดทั้งสาม เออ นั่นละ นั่นวิธีการ บ่โลภมากแต่ว่าปลูกหลายแนวในอันเดียวกัน เท่บ่เจี๊ยบองบ่า
ผู้ใดเอามาให้อันเด้อ ผู้ใดเอามาถวายซื้อ
กระเจี๊ยบเอออันอันนี้บ่กระซ้ายบ่
ไม่ใช่
กระถางซื้อเอา
อันละห้าสิบบาท
เว้ยคิดไหมแม่ลูก
ร้อยห้าสิบ
สามร้อย
บาทแพงนะ
แพงคักได้เจี๊ยบ นั่นล่ะอันไม่
อยู่หน้าวัดแสง
เอออยู่หน้าวัดแสงนั่นน่ะเขาบ่เสียเท่ไปถามมึงรถเนี่ย
เจี๊ยบเคยไปซื้ออยู่เจี๊ยบเอาไปใส่น้ำมันนะคะ
สามร้อยบาทเดี๋ยวเนี่ย
จ้ะ
อันนั้นอันนั้นห้าร้อยบาทนั่นตัวตัวใหญ่ๆ
ปิดเลย